สวัสดีครับ บทเรียนนี้จะสอนการใช้เครื่องมือ Hatch นะครับ ก็คือเครื่องมือตัวนี้นั่นเองเนาะ โดยเครื่องมือ Hatch เนี่ยเขาบอกว่าการใช้เครื่องมือ Hatch นะครับ จะใช้เฉพาะสำหรับบริเวณนะครับที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับผม ซึ่งจะเป็นการทำลักษณะของ pattern หรือว่าลวดลายต่างๆ ในบริเวณนั้น พื้นที่ปิดยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวอย่างกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตวาดตัวที่เป็นพื้นที่ที่เราจะทำการใส่ลวดลายตัว Hatch ตัวนี้ก่อนนะครับผมสมมุติผมมีพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ปิดอยู่ 2 พื้นที่นะครับเดี๋ยวผมขอเชื่อมมันลงมาหน่อยเนาะ สมมุติของผมมีพื้นที่ในลักษณะนี้ละกันนะครับผมใช้คำสั่ง Hatch ครับ คลิกเลือกเลยนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยในเวอร์ชัน2024 เนี่ยมันจะให้เราเลือกในลักษณะของ Pattern เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Pattern เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ในภายหลังเนาะ อันนี้ผมอยากจะแนะนำทุกท่านนะครับ เมื่อเลือกคำสั่ง Hatch แล้วนะครับ ให้พิมพ์ S นะครับหนึ่งครั้ง หรือว่าใครจะเอาเมาส์นะครับ มาคลิกเลือกตรงนี้ก็ได้ที่เป็นคำสั่ง solid เนาะลักษณะของ pattern เรากำหนดก่อนว่าเป็น solid ก่อนนะครับ พิมพ์ S นะครับ จากนั้นครับเลือกบริเวณที่เราต้องการทำ hatch เลยครับปึ๊บจากนั้นเราทำการกด Space Bar หรือว่า Enter นะครับ เพื่อยืนยันว่าบริเวณนี้เราเลือกใช้คำสั่งนี้นะครับผม โอเค จะได้ลักษณะ hatch ดังรูปนะครับผม หากต้องการนะครับ เพิ่มแค่บริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดพื้นที่เดียวเนาะ อันนี้เราจำเป็นจะต้องทำการเลือกเฉพาะพื้นที่นะครับ เช่นบริเวณตรงนี้นะครับผม คราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะแก้ไขตัว hatch ยังไงนะครับ ใช้เมาส์นะครับ คลิกไปที่ hatch นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ผมมันจะขึ้นเมนูบริเวณข้างบนตัวริบบอนตัวนี้นะครับแล้วทำการแก้ไขหรือ modify ภายในหน้าต่างนี้นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้ครับผมจะเปลี่ยนจาก solid นะครับ ให้เป็นลักษณะ pattern ประเภทอื่นๆเนาะ ผมก็ไปเลือกนะครับpattern ที่เราเลือกใช้นะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ผมอาจจะทำเป็นตะข่ายแล้วกันเนาะ ผมใช้ลักษณะของ hatch ในลักษณะนี้นะครับผม คราวนี้เมื่อเราเปลี่ยนในลักษณะตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าลูกเล่นในการทำงานของมันเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับเราสามารถปรับในลักษณะของตัว pattern นะครับได้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่า pattern นะครับ หรือว่าในส่วนนี้จะเป็นการไล่ระดับสีนะครับpattern ตัว solid ก็คือสีเดียวกันเลย แล้วก็การไล่ระดับสีนะครับ แล้วก็ตัวลวดลายนะครับ แล้วก็อันนี้รู้แล้วแต่ผู้ใช้นะครับ เราทำการ Modify เองเลยนะครับผมแต่ในตัวอย่างนี้นะครับผมขอเลือกใช้ผมจะพาทำในส่วนที่เป็น Solid ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อเราเลือก Solid นะครับ ตรงนี้เนาะมันจะให้เราสามารถเลือกในส่วนของตัวสีได้ เช่นตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีส้ม ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ คราวนี้ครับมันจะเหลืออีกช่องหนึ่งเนาะที่เอาไว้ให้เราสามารถปรับเปลี่ยนหรือ modify การทำงานนะครับ คือในส่วนของ Hatch Transparency นั่นก็คือการลดความสว่างของมันนั่นเองเช่นตอนนี้นะครับ ถ้าเราคลิกดูนะครับ ถ้าเราคลิกดูอันนี้ผมขอกด escape ออกก่อนนะครับ ถ้าเราดูนะครับสีส้มมันค่อนข้างที่จะสว่างกันเชียวเนาะถ้าสมมติผมไปปรับในส่วน transparency สัก 50 จะเห็นว่าสีส้มมันค่อนข้างที่มันจะทำการลดความโปร่ง ลดความทึบแสงของมันนะครับ ให้มันโปร่งใสเพิ่มมากขึ้นนะครับผมดังนั้นตัวนี้นะครับมันเอาไว้ลดความโปร่งแล้วก็ ความ เพิ่มความโปร่งใสเนาะของตัว Hatch ของเรานั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้ผมขอปรับกลับไปที่0เหมือนเดิมนะครับผม คราวนี้ครับมาในส่วนของ ตัวการไล่ระดับสีละกัน ตรงนี้ครับเราสามารถปรับได้นะครับว่าสีที่ 1 สีที่ 2 ของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นสีไหนนะครับ เช่นสีที่ 1 ผมใช้เป็นสีส้ม สีที่ 2 ผมใช้เป็นสีดำนะครับผมมันก็จะค่อยๆไล่ระดับสีไปให้ถึงในจุดอีก ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเรานั่นเอง คราวนี้ครับมาในส่วนที่เป็น Transparency ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าสมมติตรงนี้ครับเราสามารถปรับได้เช่นกันเนาะ ว่าต้องการให้เพิ่มความโปร่งใสของมันเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมใน result ของผมเพิ่มมาเป็น 20นะครับก็จะเริ่มเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเริ่มมี ส่วนที่มองเห็นและมองทะลุได้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นการทำมุมครับ ถ้าสมมติผมกรอกไป 45 องศานะครับ ลักษณะที่มันทำการค่อยๆเปลี่ยนไล่หรือไล่ระดับสีของมันเนี่ย ก็จะไปเป็นในแนว 45 องศานะครับผม อันนี้ผมขอ ตัวสุดท้ายแล้วกันเนาะ ตัวสุดท้ายเพราะตัวนี้เป็นการปรับเปลี่ยนของ user นะครับ ที่เรามา modify เองนะครับ แต่ ผมจะไม่ได้สอนนะครับ ผมจะสอนถึงแค่ตัวที่มี template มาให้แล้วกันนะครับ เช่นตัว hatch ตัวนี้ครับ เมื่อผมต้องการที่จะทำให้มันละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยสเกลตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้ครับ call reference มาเป็นสเกลที่ 1 ถ้าเราอยากให้ละเอียดมากกว่านี้ เราก็สามารถปรับให้เล็กลงได้เช่น 0.5 นะครับผมมันก็จะมีโครงตาข่ายที่ละเอียดมากขึ้นนะครับผม คราวนี้ครับมาในส่วนที่ มาในส่วนด้านซ้ายมือสุดกันแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมจะสอนนะครับ คือตัวที่เป็น remove นะครับเช่นการนำตัว hatch ออกนะครับ บริเวณ hatch นะครับ ตรงนี้ถ้าสมมุติผมเอาเมาส์มาคลิกจะเห็นว่า ขอบสีฟ้าสีน้ำเงินออกฟ้าๆเนี่ยที่มันเรืองแสงตัวนี้ครับบริเวณนี้จะหายไป นั่นหมายความว่า hatch บริเวณนี้ครับจะถูกลบออกไปครับ เมื่อเราทำการกดยืนยัน enter นะครับผมก็จะได้ลักษณะงานประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับเครื่องมือ Hatch ก็จะมีลักษณะการทำงานโดยประมาณนี้เนาะถ้าหากสมมุติเราทำงานเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราสามารถกดเพื่อยืนยันการทำงานหรือว่ายืนยันนะครับการปรับเปลี่ยนของเราเนี่ยโดยการกด Close Hatch Editor นะครับหรือว่าใครจะกด Escape บริเวณแป้นพิมพ์ด้านบนซ้ายมือนะครับ เพื่อเสร็จสิ้นการทำงานก็ได้นะครับผม